สวัสดีครับเพื่อน มีอะไรสนุกสนุกมาทำกัน ไอ้ตัวเนี้ย ผมเข้าใจว่ามันเสีย ไอ้แดงๆเนี่ย แต่ว่าช่างเขาว่ามันไม่เสีย แต่เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ไหม ผมไม่ใช่ช่างไฟนะ ผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือลูกค้าไปต่อใช้งานแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไฟเข้านะครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็ไฟมันก็ใช้งานไม่ได้ละในในบ้านนะครับ อ่ะดูนะครับ ดูตัวสีฟ้า มันต่อวงจรแบบนี้ แบบนี้นะครับ เวลาเอาลงมันก็ตัดละเนาะ ลงก็ตัด แล้วทีนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ เอาเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้น มันต่อเนี่ย ตัวนี้มันไม่ต่อ มันเป็นแบบนี้ไหมนะครับ เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เวลาต่อไฟแล้วมันไม่ออกมา เวลาช่างเขาลองให้เขาก็เอาสายไฟมาต่อแล้ว แต่ผมก็ว่ามันมันน่าจะเป็นเบรกเกอร์นะ มันน่าจะเป็นเบรกเกอร์ทั่วๆไปหรือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่ามันทำหน้าที่กันดูด แต่ว่ามันจะต้องต่อสิ มันมันใช่ไหมเพื่อน เนี่ย มันจะต่อข้างเดียวแบบนี้ใช่ไหม ผมว่ามันต้องต่อสองข้างสิ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาปลั๊กไฟมาต่อเข้า อ่ะนะเพื่อน มาดูมาดู อ่า เวลาเราใช้งานนะ มันเอาตัวนี้ขึ้นนะ เดี๋ยวตัวนี้ลงก่อนนะ ตัวนี้ขึ้น ปึ๊บ นะ อ่ะ ไฟมายังนะครับ นี่หลอดไฟเราเลยนะ มาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วนะ ไฟมาแล้ว ไฟมาจากปลั๊กมาแล้ว เอาขึ้นแล้ว พอเอาขึ้นแล้ว ไฟมันจะต้องมาด้านนี้สิ อ่า ถูกต้อง พอปิดมันก็ดับเนาะ อ่า เห็นไหม เอาขึ้น มีไฟนะ ไฟมา ทีนี้มาเข้าตัวแดงๆเนี่ย มาเข้าตัวแดง แล้วทีนี้เอาขึ้น เนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องติดสิ เนี่ย มันจะต้องติดสิ เห็นไหมครับ มันไม่ติด แล้วทีนี้เวลา เวลาเขาลองให้ลูกค้า ตรง ตรงที่ไปซื้อมานะ เขาบอกเขาลองแบบเนี้ย มันก็ลองแบบนี้สิครับ ก็น่าสัมผัสนี้มันไม่ต่อ เขาลองอย่างเงี้ยมันติดแล้วเนี่ย เอากลับไปติดตั้งได้ พอมาติดตั้งแล้วมันก็ไม่ออกนี่ไง <laughs> โอ้ อีกหน่อยมันจะได้เถียงกันนะเนี่ย เนี่ยมันน่าสัมผัสต้องต่อ เขาบอกว่ามันต้องต่อสายกาวอะไรพวกนั้น ไม่ได้สายกาวอะไรหรอก เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ตรวจสอบสายกาวอะไร คือต่อขึ้นมามันจะต้องต่อกัน เวลาไฟมันรั่วลงกาวมันถึงจะตัด แต่นั้นมัน มันไม่ใช่ นี่ผมก็งงนะ ผมไม่ใช่ช่างไฟ ผมก็เลยต้องงง แล้วทีนี้ผมจะต่อแบบนี้ ให้เพื่อนท่านนี้เนี่ย ลองเอาไปให้เขาดู ทางร้านที่เขาจำหน่ายให้เนี่ย เนี่ย ทำให้มันติดเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย มันง่ายมากนะเพื่อนดูดิ นะครับ ง่ายมากนะ ไฟเข้ามานะครับ ผ่านเบรกเกอร์เนี่ย เบรกเกอร์กันดูด แล้วก็ออก นี่ง่ายมากเห็นไหม ทีนี้มันไม่มันไม่มาเนี่ย นั่นไง ก็อิน ก็ถูกนะ เนี่ย มันไม่มาไง นะครับ นี่แหละนะครับ เพื่อนคิดเห็นว่าไงอ่ะผมพลาดตรงไหนไหมเนี่ย มันก็ไฟมันมีอยู่แค่เนี้ย มันไม่ติดเนี่ยเอา <laughs> แล้วแล้วผมวิเคราะห์ว่าตัวนี้มันเสีย แต่เขาบอกว่ามันไม่เสีย งงเลยเว้ย